คุณเพนบอกว่าเคสตัวอ่อนหยุดการเติบโตเจอบ่อยไหมคะหนูเป็นมาแล้ว3 ครั้ง
ก็คือ
อาจารย์พัสมานะเป็นอาจารย์หมอเองนะคะอาจารย์เชี่ยวชาญเรื่องแท้งซ้ำเรื่อง มดลูกวิรูปพวกนี้นะคะลอง ไปดูเพจของอาจารย์ได้นะคะชื่อว่ามีลูกง่ายนะคะกับโดยหมอพัสมาอันเนี้ยผิดปกตินะคะคนปกติเขาไม่ควรจะแท้งติดต่อเกิน3ครั้ง นะคะถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแท้งเป็นอาจินเนาะ ต้องหาสาเหตุนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ย มันก็จะมีประเด็นไม่กี่ประเด็นนะคะแต่ว่า คือก็คือเหมือนภูเขาน้ำแข็งเงี้ยเราหาสาเหตุได้เฉพาะด้านบนอย่างเงี้ยที่รู้ไม่กี่ประเด็นเนี่ยกับไอ้ข้างใต้เนี่ยที่ไม่รู้สาเหตุก็มีนะคะแต่มันก็จะมีสาเหตุหลักๆที่ต้องหาอยู่นะคะอะไรบ้างนะคะหนึ่งคือตรวจโครโมโซมพ่อกับแม่ว่ามีชุดโครโมโซมอะไรที่มันผิดปกติซ่อนอยู่หรือเปล่าแล้วพอมาเจอกันก็เลยแท้งอย่างนี้เป็นต้นนะคะสองคือตรวจหาโรค autoimmune นะคะที่ทำให้เกิดการแท้งได้ก็คือโรค antiphospholipid syndrome นะคะโรคนี้มันจะทำให้เกิดลิ่มเลือดเล็กๆอุดตันนะคะที่รกที่ตำแหน่งการฝังตัวทำให้ทารกอ่ะไม่ฝังตัวไม่ไปต่อนะคะอย่างที่สามก็คือตรวจโครงสร้างมดลูกนะคะว่ามันมีปัญหาอะไรไหมอย่างเช่น เคยไปขูดมดลูกมาแล้วเกิดเป็นผังผืดข้างในนะหมดโครงมดลูกแบบติดกันอ่ะไม่ปกติหรือว่ามีเนื้องอกมดลูกในโพรงมดลูกเลยที่มันไปเบียดการฝังตัวนะคะเป็นต้นหรือว่าอาจจะเป็นมดลูกแฝด มดลูกวิรูปตั้งแต่เกิดนะคะเป็นมดลูกรูปหัวใจ มดลูก ไม่สมบูรณ์นะคะพวกนี้ต้องตรวจหาสาเหตุหมดเลยนะคะเพื่อหาสาเหตุเนาะแล้วก็แก้นะคะถ้าสาเหตุไหนแก้ได้ให้แก้นะคะเพื่อที่จะท้องได้อย่างปลอดภัยนะคะแต่ว่าถ้าหาแล้วไม่เจออะไรเลย อันนี้ก็ จะเป็นฐานน้ำแข็งอะเราก็อาจจะทำอะไรไม่ได้นะคะแต่ต้องหาสาเหตุนะคะอย่าปล่อยท้องอีกนะหมอเคยเจอเคสหนึ่ง สู้มากสู้ชีวิตสุดๆท้อง9ครั้ง แท้งหมดเลย เลยแบบว่าโอ้โหแล้วโดนขูดมดลูกมาไม่รู้กี่ครั้งอะจนแบบว่าโพรงมดลูกมันมีผังผืดอะไรเต็มไปหมดอะ เพราะฉะนั้นคือแบบไม่ต้องสู้ขนาดนั้นนะคะ3ครั้งนี่หาสาเหตุได้แล้วนะคะ แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์นะคะ หมอที่หมอรู้จักนะคะ <laughs> ก็คืออาจารย์พัสมานะเป็นอาจารย์หมอเองนะคะท่านเก่งมากนะโดยเฉพาะเรื่องมดลูกวิรูปเนี่ยนะคะ ลอง ไปดูเพจของอาจารย์ได้นะคะชื่อว่ามีลูกง่ายนะคะกับโดยหมอพัสมานะคะลองเข้าไปดูนะคะแล้วก็ลองทักไปที่เพจคลินิกของอาจารย์ก็ได้นะคะถ้าใครสะดวกเข้าไปตรวจนะคะอาจารย์เชี่ยวชาญเรื่องแท้งซ้ำเรื่อง มดลูกวิรูปพวกนี้นะคะ เนาะ